Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้น้ำหอมที่ค่อนข้างเก่า พอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ได้ไวออลมานานแล้วนะครับ คือว่ามีน้องที่ทำงานให้มานะตัวนี้นะก็จะเป็น Dior นะครับ Hypnotic Poison นะครับ Eau de Toilette นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกวางจำหน่ายครั้งแรกเลยในปี 1998 นะครับ ในรูปแบบของ Eau de Toilette แล้วก็มี 50 กับ 100 ml นะครับ ตัวนี้นะ Perfumer นะครับคือคุณแอนนิกเมนาโดนะครับ แล้วก็มีคอนเซปต์เนี่ยเป็น Oriental Vanilla Fragrance for Women นะฮะตัวนี้ Top Note นะครับเป็น coconut หรือว่ามะพร้าวนะครับพลัมนะครับลูกพลัมนั่นเองนะครับ แล้วก็ Apricot ครับ Middle Note นะครับเป็น Brazilian Rosewood นะครับ Jasmine Caraway นะครับหรือว่ายี่หร่านะครับแล้วก็ Tuberose หรือว่าดอกซ่อนกลิ่นนะครับ Rose และ Lily of the Valley ครับ Base Note นะครับเป็นวานิลานะครับเป็นอัลมอนด์นะครับแล้วก็ Sandalwood และ Musk ครับ กลิ่นเปิดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับ กลิ่นนะครับเปิดออกมานะครับก็ จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะชัดไปด้วยกลิ่นของ มะพร้าวนะครับ แล้วตามมาด้วยกลิ่นของตัวที่เป็นดอกไม้อะไรบางๆ สักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ตามมาด้วยอัลมอนด์นิดๆคืออัลมอนด์เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นผิวๆนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะเป็น ลักษณะของผลไม้ ซึ่งมันออกแนวจะมีเปลือกนิดๆนะครับ แล้วก็มีลักษณะของกลิ่นที่เป็นลักษณะของความเป็นวานิลาเนี่ยหวานๆเนี่ยมันจะมานิดนึง แต่ว่าตอนแรกๆจะไม่ค่อยชัดนะกลิ่นตรงนี้นะวานิลาไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ คือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะไปในทางที่เป็นแบบเหมือน coconut แล้วก็เป็นพลัมแอปริคอตอะไรประมาณนี้ครับเล็กๆนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็น jasmine แล้วก็ดอกไม้ขาวๆนะครับ rose ก็ดูแบบไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคือเป็น rose แบบคลุมเครือคลุมเครือนิดนึงอ่ะ ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบว่าเป็นอัลมอนด์ซึ่งมันจะแบบเป็นกลิ่นที่จะดูเป็นกลิ่นติดผิวอะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ชัดแล้วตรงนี้ต้องบอกว่ากลิ่นจริง ๆ แล้วตอนเปิดเป็นอะไรที่ลักษณะคล้ายๆกับนมที่มีกลิ่นวานิลาแล้วมีกลิ่นดอกไม้อะคือประมาณนั้นนะครับ ดูเป็นลักษณะที่แบบว่าไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นะ แต่พอทิ้งไว้สักพักนะครับ จะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็นดอกไม้ แล้วก็มันจะมี ไอที่เป็นยี่หร่าบางๆนะครับ ออกมานะครับ แล้วก็จะมีความเป็นดอกไม้ที่ฟุ้งชัดขึ้นนะ เมื่อผ่านไปสักพักนะครับ แล้วกลิ่นตรงผิวเนี่ยจะเป็นกลิ่นคล้ายๆ กลิ่นของผิวเด็กครับ คือจะเป็นกลิ่นออกแนวนมนมนวลๆอะไรอย่างเงี้ยมีมักอ่อนๆอะไรประมาณนี้นะ เป็นกลิ่นแนวเดียวกับ Gucci Rush นะตัวนี้คือถ้าเกิดว่าดมเทียบกับ Gucci Rush เนี่ยกลิ่นคล้ายๆกันมากเลย แต่ว่า Gucci Rush เนี่ยเขาจะออกเป็นอะไรที่เหมือนกลิ่นจะเบาบางกว่านี้นะครับ ตัว Hypnotic Poison ตัวนี้เนี่ยกลิ่นจะเหมือนจะชัดกว่า Gucci Rush นะ กลิ่นพอ stable แล้วนะครับ กลิ่นบนผิวจะเป็นกลิ่นนมๆอัลมอนด์หน่อยๆนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นมัส นิดๆนะครับแล้วก็มีไอของมะพร้าวเบาๆนะมันจะไม่เยอะคือไม่ได้เยอะขนาดว่าดมปุ๊บจะให้รู้สึกว่าเป็นมะพร้าวแบบชัดๆอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันจะลักษณะคล้ายๆกับกลิ่นบางๆนะครับตามมาด้วยกลิ่นที่โชยเป็นกลิ่นแบบเหมือนดอกไม้อ่ะเป็นดอกไม้โชยไกลๆอ่ะนะครับเหมือนกุชิรัสเลยตัวนี้แต่ว่ากลิ่นนะครับพอเข้ามาใกล้ๆจะให้ความรู้สึกเป็นนมบางๆบนผิวเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ feeling นะครับเป็นกลิ่นที่มีความ fruity เล็กน้อยแล้วก็มีความหวานน้อยนุ่มนวลบอบบางนะครับเป็นลักษณะผู้หญิงที่มีความสะอาดนะครับแต่ว่าเรื่องเซ็กซี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเซ็กซี่ที่แบบเหมือนกับถ้าเข้ามาใกล้ๆครับมันจะให้ความรู้สึกที่มีความแบบเป็นความเซ็กซี่คล้ายๆกับแบบกุชิรัสเลยคือเหมือนกับว่า มีความรู้สึกว่าอยากสนทนาด้วยแล้วก็มีความน่าสนใจมีความเซ็กซี่แบบนูดๆนิดนึงนะฮะแบบนี้นะแต่ว่ามันจะแบบเหมือนกับเป็นกลิ่นที่ต้องเข้ามาใกล้นิดนึงถึงจะได้กลิ่นแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆเนี่ยมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะไปในทางดอกไม้แล้วก็จะเป็นกลิ่นสะอาดสะอาดฟุ้งๆขาวๆอะไรประมาณนี้คือไม่ได้เป็นอะไรที่ดึงดูดมากนักนะครับกลิ่นตรงข้อพับนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแห้งเป็นลักษณะคล้ายๆดอกไม้แห้งขาวๆไม่ค่อยมีกลิ่นนมเท่าไหร่นะแล้วก็มีความเป็นยี่หร่าบางๆแต่ว่ากลิ่นตรงนี้ไม่ทนเลยคือประมาณสัก10นาทีกลิ่นหายหมดแล้วนะฮะตรงนั้นก็ไม่แนะนำว่าให้ฉีดบนข้อพับนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องฉีดแล้วกันเนาะส่วนกลิ่นบนผ้าเนี่ยมันจะเปิดเป็นกลิ่นดอกไม้แห้งๆก่อนครับแล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นลักษณะครีมๆเบาๆเนาะประมาณ1ชั่วโมงนะครับกลิ่นที่เป็นวานิลาจะค่อนข้างชัดขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีความหวานค่อนข้างชัดบนเสื้อผ้านะกลิ่นดอกไม้ก็ค่อนข้างฟุ้งเล็กน้อยนะฮะตรงนี้เป็นอะไรที่แนะนำให้ฉีดด้วยก็ได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้กลิ่นดีเท่ากับบนผิวนะบนผิวกลิ่นจะดูมีมิติที่ดีกว่านะคือมันจะมีความแบบเป็นครีมๆนะครับเป็นดอกไม้เป็นอัลมอนด์อะไรแบบนี้แต่บนเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะได้กลิ่นพวกนี้ค่อนข้างน้อยคือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นทื่อๆไปหน่อยอะคือไม่ได้แบบเป็นกลิ่นที่แบบว่าน่าสนใจสักเท่าไหร่เนาะ คะแนนของ scent นะครับให้อยู่ที่4คะแนนนะครับเป็น scent ที่มีความสะอาดนะครับดมสบายจมูกนะตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดมง่ายนะแล้วก็กลิ่นค่อนข้างไปในทางที่มีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างหวานเบาๆเนาะเป็นกลิ่นที่แบบว่าเหมาะกับคนที่ชอบน้ำหอมที่แบบไม่ได้หวานจัดมากนะครับตรงนี้นะเป็นอะไรที่มีเสน่ห์เมื่อเข้าใกล้แล้วก็กลิ่นเนี่ยให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างเป็นมิตรนะครับตัวนี้นะแต่ว่าตัวกลิ่นเนี่ยความคมจะค่อนข้างน้อยแล้วก็ลักษณะของกลิ่นจะเป็นกลิ่นกลมๆบางๆนะตรงนี้เนี่ยคือไม่ได้ชัดมากมายนักนะครับคือไม่ได้แบบว่าถึงขนาดว่าได้กลิ่นปุ๊บจะต้องเดินตามหรือไม่ก็เตะจมูกหรือว่าต้องตาต้องใจอะไรมากมายนะตรงนี้ก็เลยเหมือนกับให้คะแนนของ scent นะครับความประทับใจอยู่ที่ประมาณ4คะแนนนะครับตรงนี้จาก5คะแนนนะ versatility นะครับก็ 4.5 ดาวนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นกลิ่นที่พอมันเป็นโทนเบาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้แบบทางการก็ได้ไม่ทางการก็ได้นะออกเดทนี่ขอแบบว่า นั่งกันอยู่ใกล้ๆนิดนึงนะครับคือจะได้แบบว่าได้กลิ่นที่เป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นนมนมนูดๆหน่อยอะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆเนี่ยมันจะได้กลิ่นเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้คือซึ่งมันก็จะดูธรรมดามากๆนะครับแต่เข้ามาใกล้ๆก็ไม่ค่อยธรรมดาสักเท่าไหร่นะกลิ่นนี้ค่อนข้างมีความยั่วยวนพอสมควร performance นะครับการกระจายตัวจะอยู่ที่ประมาณ1ฟุตตอนเปิดแล้วก็หดลงมาเลยนะครับคือค่อนข้างกระจายตัวเบานะคือไม่ได้ไกลนะครับอยู่ประมาณแบบรอบๆประมาณสักไม่เกินฟุตนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะการกระจายตัวบางๆเบาๆแบบนี้นะครับกลิ่นจะเป็นกลิ่นที่ชัดเจนอยู่ 1-2 ชั่วโมงนะครับแล้วหลังจากนั้นจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นครีมบางๆนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเบาๆนะครับแต่ว่าก็พอได้กลิ่นอยู่บ้างนะไม่ได้รุนแรงนักนะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่รบกวนใครนะแล้วก็กระจายตัวได้ดีนะครับในหน้าร้อนนะแล้วก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นในตัวนี้แทบไม่ได้กลิ่นเลยนะคือเหมือนกับกระจายตัวได้เบามากนะฮะก็เป็นอะไรที่ดูไม่ค่อยเหมาะกับหน้าหนาวสักเท่าไหร่นะตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอากาศที่แบบออกแนวอุ่นๆหน่อยร้อนๆนะครับมีลมพัดนิดนึงตรงนี้จะกระจายตัวค่อนข้างดีขึ้นนะ longevity นะครับกลิ่นนี้นะครับก็ใช้งานได้ดีๆในประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกลิ่นจะค่อนข้างไปในทางนมๆครีมๆนะแล้วก็ค่อนข้างเบาด้วยคือเบาแบบติดผิวเลยประมาณ1ฝ่ามือประมาณนี้ดม จะได้กลิ่นประมาณนี้คือแบบประมาณนี้ครับไม่ได้แบบว่าเป็นกลิ่นที่ชัดเจนอะไรมากมายนะแต่ว่าอยู่ติดผิวเนี่ยค่อนข้างนานก็อยู่ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงเนี่ยก็พอได้นะครับตรงนี้นะแต่ว่าหลังจาก 8 ชั่วโมงไปแล้วในกลิ่นจะแบบว่าเหมือนกับแห้งมากๆนะครับเหมือนกับเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นผิวติดไปเลยแล้วก็เหมือนกับไม่กระจายตัวสักเท่าไหร่นะดังนั้นคะแนนความคงทนนะครับจึงให้อยู่ที่4ดาวครับถือว่าเป็นความคงทนระดับดีที่พอใช้งานใช้การได้นะคือฉีดตอนเช้าก็สามารถอยู่ได้ถึงแบบว่าเกือบจะเลิกงานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะแบบไปต่อหลังเลิกงานตรงนี้อาจจะต้องพกไปเติมอีกนะเนื่องจากว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้กลิ่นและในช่วงประมาณ 6-8 ชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับจะออกแนวเป็นกลิ่นที่เหมือนกับเป็นกลิ่นผิวนมๆเหมือนกลิ่นผิวเด็กอะคือแบบต้องดมอย่างเงี้ย ชิดๆเลยประมาณนี้นะครับถึงจะได้กลิ่นนะแต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นอยู่แหละแต่มันก็ไม่ได้กระจายตัวแบบให้คนรอบข้างได้กลิ่นมากสักเท่าไหร่นะครับราคานะครับ100 ml ตอนนี้เห็นโพสต์ขายกันอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 ประมาณนี้นะก็เป็นราคาที่ไม่แรงนะครับแล้วก็ยังพอหาซื้อได้นะครับตัวนี้สำหรับ Hypnotic Poison EDT นะกลิ่นนี้นะครับผมแนะนำว่าสำหรับคนที่ชอบกลิ่นสไตล์ Gucci Rush นะครับคือแบบว่าเป็นหวานครีมๆนมๆนะครับเบาๆนะอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความฟุ้งมีความแบบชัดเจนอะไรแบบนี้นะกลิ่นนี้ก็ผ่านได้เลยครับเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างคลุมเครือพอๆกันเลยคือเป็นกลิ่นที่กระจายตัวเบาๆแล้วก็ ไปในทางที่แบบว่ากลิ่นไม่ได้หนักแล้วถ้าใครคิดว่าใช้กลิ่นนี้นะครับกลิ่นเหมือนจะแบบว่าดึงดูดจากระยะไกลหรือคือแบบว่าเดินผ่านผู้ชายแล้วต้องหันอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตัวกลิ่นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันผ่านแวบๆเนี่ยกลิ่นมันจะเป็นเหมือนกลิ่น floral ทั่วๆไปอ่ะคือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นแบบวานิลาเบาๆ floral เป็นแบบเหมือนกับเป็นดอกไม้บางๆเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเกิดว่านั่งคุยด้วยกันแบบนี้นะครับให้กลิ่นมันค่อยๆโชยออกมาเนี่ย เราจะพบถึงความเซ็กซี่ของตัวเนื้อกลิ่น ซึ่งมันค่อยๆออกมานะ จะเป็นลักษณะของกลิ่นเหมือนกลิ่นผิวอะครับ คือกลิ่นผิวที่มันเป็นกลิ่นครีมครีมนมๆนะครับ ค่อยๆออกมานิดนึงเนี่ย คล้ายๆผิวเด็กเนี่ยเป็นกลิ่นที่ผู้ชายชอบนะครับ กลิ่นนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนกับไม่ได้ออกตัวรุนแรงในตอนแรกเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อกลิ่นนะครับ ไม่ค่อยทันสมัยสักเท่าไหร่นะ ตัวนี้จะออกแนวโบราณเหมือนกับกุชิรัสเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าใช้ก็ระวังความโบราณนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับกลิ่นนี้เนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Dior Hypnotic Poison ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครเคยใช้หรือว่าใช้อยู่นะครับ หรือว่าใช้ตัว EDP ตัวไหนเนี่ยที่มันแตกต่างจากรุ่นนี้นะครับที่เห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ และอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram @InScentsTH ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.